สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทย จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรท ประจำวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมพุทธศักราช 2565 นะครับคู่แรกนั้นเป็นเสือใหญ่ช.ห้าพยัคฆ์วันนี้พบกับทางด้านเพชรเมือง นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับที่น้ำหนัก 112 ปอนด์ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นการชิงแชมป์รุ่น 115 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับระหว่างเจ้าเพชรปวริศ ทีบีเอ็มยิมพบกับทางด้านหยกเงินเด็ดเพชรสีทอง และคู่เอกรายการวันนี้เป็นคีรีหลวงช.ห้าพยัคฆ์วันนี้ต่อน้ำหนักให้ 1.5 ปอนด์กับทางด้านสวรรค์ชัย ทีบีเอ็มยิม น้ำหนัก 122.5 กับ 124 ปอนด์ และคู่ปิดท้ายรายการวันนี้เป็นนพเดช แดงเขาทรายหรือเจ้าม้าเหล็กแดงเขาทรายครับวันนี้พบกับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ ที่น้ำหนัก 125 ปอนด์ นี่เป็นคู่มวย รายการศึก จ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้นะครับมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นเสือใหญ่ช.ห้าพยัคฆ์ เมื่อเช้าเนี่ยมา 113.8 นะครับ 113.8 ลดอยู่ 1.8 ครับลดอยู่ 2 ครั้งก็ผ่าน ส่วนคู่ชกคือทางด้านเพชรเมืองหรือเจ้าเพชรนครต่อเพชรตะวัน มาจากหนองคายนะครับเมื่อเช้ามา 112.4 นะครับลดอยู่ 0.4 เสือใหญ่ลดอยู่ 1.8 นะครับส่วนเจ้าเพชรเมืองลดอยู่ 0.4 เพชรปวริศนะครับเพชรปวริศเมื่อเช้ามา 115.2 นะครับลดอยู่ 0.2 ส่วนหยกเงินมา 116 นะครับลดอยู่ปอนด์หนึ่ง เพชรปวริศลดอยู่ 0.2 ครับหยกเงินลดอยู่ปอนด์หนึ่ง ส่วน คู่เอกของรายการนะครับเป็น ทางด้านคีรีหลวงช.ห้าพยัคฆ์นะครับเมื่อเช้ามา 122.5 นะครับเท่าพิกัด ส่วนทางด้านสมานชัยก็มา 124 ปอนด์เท่าพิกัดเหมือนกันครับไม่ลดน้ำหนักทั้งคู่คู่นี้ต่อน้ำหนักให้ปอนด์ครึ่งนะครับปอนด์ครึ่ง ส่วนคู่ที่4นะครับนพเดชเมื่อเช้ามา 126.4 นะครับลดอยู่ 1.4 ส่วน โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับเนี่ยมา 125.4 นะครับลดอยู่ 0.4 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ มาดูราคาเรทนะครับ คู่แรกนั้นเสือใหญ่เป็นต่อ 32 หยกเงินเป็นต่อ 32 คีรีหลวงเป็นต่อ 54 ส่วน คู่สุดท้ายนะครับเสมอนพเดชนะครับ เสือใหญ่เป็นต่อ 32 หยกเงินเป็นต่อ 32 คีรีหลวงได้เก๋านะครับวันนี้ต่อน้ำหนักก็เป็นต่อ 54 ส่วนนพเดชเป็นมวยเจ้าถิ่นมวยไทยต่อยกับมวยบราซิล เรทเปิดมาเสมอที่นพเดชหรือเจ้าม้าเหล็กแดงเขาทรายนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ @PK24 มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับมาดูมวยชอบนะครับวันนี้เสือใหญ่จอหาพยัคฆ์นะครับอายุจะเข้า29แล้วนะครับเดือนเมษายนนี้ครบ29เช้ามาลดน้ำหนักอยู่ 1.8 นะครับเตี้ยล่ำมาขามข้อเดียวนะครับจากโคราช มวยคู่นี้เคยชกกันมา2ครั้งนะครับเป็นทางด้านเสือใหญ่ชนะมาทั้ง2ครั้งเช้าเจ้าเสือใหญ่ลดอยู่ 1.8 นะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนให้กับเพชรซิงเกิลนะครับแล้วก็มาแพ้แตกให้กับเจ้าสกุลพัฒน์ที่บุรีรัมย์ ซ้อมดีครับไฟนี้ เป็นมวยเตะขานะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงแต่ช่วงหลังนี่หน้าเปื่อยครับคางเปาะโดนไม่ได้เช่นกันนะครับ แต่วันนี้มากายดีนะครับเสียเปรียบรูปร่างอยู่ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับเจ้าเพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองจากหนองคายนะครับหรือเจ้าเพชรนครต่อเพชรตะวันนะครับ ตัวนี้เก่าเก๋าเกมครับอาวุธหนักแรงแต่ว่าท้อง คางโดนหมัดไม่ได้นะครับเคยชกกันมา2ครั้งในแพ้ทางด้านเสือใหญ่มาทั้ง2ครั้ง ฟอร์มหลังก็มีแพ้นอกยกที่4เจ้าสิงห์พิชิต แพ้นอกยก3เจ้าเดชพิชัยไฟสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนเจ้าโชคดีแม็กจันดีนะครับเป็นมวย เก่าเก๋าเกมฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับมวยตัวนี้แต่ว่าภูมิต้านทานน้อย ช่วงหลังมาอยู่กับ ทีมงานนุ้ยสี่มุมเมืองดีขึ้นนะครับดีขึ้น วันนี้นะครับวัดกันอีกครั้งฝีมือนี่ไปก่อนแน่นอนครับเพชรเมืองแต่ว่าพลาดเมื่อไหร่ร่วงได้นะครับ เวลานี้เสือใหญ่หน้าเปื่อยคางเปาะเหมือนกันโดนไม่ได้เช่นกัน เจ้าเพชรเมืองนี่มีศอก คอยดักคอยโต้มีแข้งขวามีเข่าใน ตีได้รุนแรงหนักหน่วงนะครับแต่วันนี้ผมยังชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ช.ห้าพยัคฆ์ ลุ้นเตะขาต่อยหมัดนะครับเจ้าเพชรเมืองโดนไม่ได้ครับโดนแล้วมีแกว่งโดนแล้วมี โอกาสล่วงหล่นได้นะครับผมชอบไปที่เสือใหญ่ช.ห้าพยัคฆ์ครับคู่แรกของรายการ ส่วนคู่ที่2นั้นเป็นการชิงแชมป์115 ปอนด์ของเวทีมวยอ้อมน้อยนะครับ ระหว่างเจ้าเพชรปวริศทีบีเอ็มยิมตัวนี้ปอดใจปลายแรงนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกลมโชยถอเทรพัฒน์แล้วก็มา ชนะคะแนนปอปอ ชนะคะแนนชนะน็อกเพชรท่าจีนครับยกที่3นะครับวันนั้นชนะน็อกเพชรท่าจีนก็ได้ครองแชมป์รุ่น115 ปอนด์ประเทศไทยไปครองนะครับ วันนี้มาเจอกับทางด้าน หยกเงินเดชเพชรสีทองนะครับมวยจากบุรีรัมย์ตัวนี้กระดูกแข็งโป๊กนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนฤทธิเดชสิทธิ์เพชรฉลูกัน ชนะคะแนนยอดบัวงาม ที่บุรีรัมย์เมื่อเช้านี่ทางด้านเพชรปวริศนี่มา 115.2 ครับลดอยู่ 0.2 ส่วนทางด้าน หยกเงินเนี่ย มา 116 ปอนด์ครับลดอยู่ปอนด์หนึ่ง หยกเงินเนี่ยกระดูก ดีเก๋าเกม ฝีมือดีนะครับ กระดูกการผ่านมวยดีกว่าเรทเปิดมาเป็นต่ออยู่ที่ 3-2 ครับส่วนเพชรปวริศสูงยาวเข่าแหลมบูทรหดครับวันนี้ได้สูงได้ใหญ่นะครับแต่กระดูกมวยเป็นรองเยอะ วันนี้ผมอยากให้ลงทุนลองไปที่เพชรปวริศทีเบมยิมนะครับสูงยาวเข่าแหลม ต้นๆอาจจะอึดอัดหน่อยครับลำบากหน่อยเพราะว่าเดินเข้าไป รับแข้งรับหมัดรับศอกของทางด้านหยกเงินซึ่งเขาเกมกว่าแต่ว่าลูกใหญ่นะครับน้ำหนักมาดีเมื่อเช้าเนี่ยตัวใหญ่ มาสูงมาใหญ่น้ำหนักมาดี ส่วนหยกเงินลดหนักไปปอนด์หนึ่ง ผมมองว่ามีผลในการชกวันนี้นะครับอยากให้ลงทุนลองไปที่เพชรปวริศทีเบมยิมเดินจิ้มเดินแทงท้ายๆน่าจะเอาอยู่ครับพลิกเกมได้ น่าจะได้แชมป์รุ่น115 ปอนด์ของอ้อมน้อยมาครองนะครับผมชอบไปที่เพชรปวริศทีเบมยิม มาดูคู่เอกของรายการนะครับคีรีหลวงช.ห้าพยัคฆ์ครับเมื่อเช้าเนี่ย มา 122.5 นะครับส่วนทางด้านสมานชัยทีเบมยิมเมื่อเช้ามา 124 ปอนด์ครับวันนี้ต่อ 1.5 ปอนด์นะครับ ฟอร์มหลังของคีรีหลวงจากโคราชนะครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าซุปเปอร์เล็ก มาชนะคะแนนเจ้าเพชรสมจิต สุดท้ายก็แพ้คะแนนเจ้าเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99 ขาดลอยนะครับ มาดูทางด้านสมานชัยทีเบมยิมนะครับมวยจากสตูล เป็นมวยขวาเข่าในแข็งแกร่งฝีมือดีนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่5นาคีศิลักษ์มวยไทย แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าแสนเอกหนุ่มบางกระดี หรือเจ้าแสนเอก ลูกชายของแสนชัยจิระเกียงไกรนะครับขุนเข่าขยาวขวด ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนฉลามดำนายวิทย์ทุ่งสงนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมาเนี่ยสมานชัยสูงยาวใหญ่หนาปึ๊กนะครับแล้วก็ใหญ่ ได้น้ำหนักต่อปอนด์ครึ่งนะครับ ผม ยังชอบไปที่ความเก๋าความฉลาด หลักเหลี่ยมดีของทางด้านคีรีหลวงช.พยัคฆ์ครับเข้าไปก่อนครับเรทเปิดมาแค่ 5-4 มีโอกาสไหลต่อนะครับเราก็ออกตัวบังทุนเอานะครับถ้าจะแพ้คง พลิกแพ้ท้ายๆและคู่นี้มีโอกาสม้วนเดียวจบนะครับผมชอบไปที่คีรีหลวงช.ห้าพยัคฆ์ครับ และคู่สุดท้ายของรายการนะครับนพเดชแดงเขาทรายนะครับหรือเจ้าม้าเหล็กแดงเขาทรายอายุ 20 ปีนะครับจาก สุรินทร์ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายช.ห้าพยัคฆ์ครับมวยตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนโจ๊กเกอร์แพ้สาย4แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าบูคองนะครับ ส่วน โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับจากบราซิล 22 ปีนะครับวงนอกดีร่างกายแกร่งครับมวยตัวนี้มีชนะคะแนนเจ้าอิทธิพลนะครับแล้วก็มาชนะนอกยก3จอมใจนักสู้ยิมนะครับแข็งแกร่งรูปร่างดี ความเป็นมวยในอยู่ที่นพเดชแดงเขาทรายนะครับหลักเหลี่ยมดีเขาในแข็งแกร่งการฟิตซ้อมเยี่ยมครับแต่ว่าเจ้าโนริสันนี่แกร่งนะครับ อาวุธหนักแรงทุกลูกบูสู้ดีจากบราซิลส่วนตัวนะครับผมยังชอบไปที่นพเดชแดงเขาทราย น่าจะเอาตัวรอดได้ครับสรุปมวยชอบนะครับวันนี้คู่แรกนั้นผมชอบไปที่เสือใหญ่ช.ห้าพยัคฆ์ครับเคยชนะมา2ครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นได้สำเร็จนะครับต่อยท้องสลับใบหน้าเตะขาวันนี้โดนเมื่อไหร่มีลุ้นตลอดนะครับส่วนคู่ที่2อยากให้ลงทุนลองไปที่เจ้าเพชรปวริศทีเบมยิมสูงยาวใหญ่น้ำหนักมาดีครับ น่าจะครองแชมป์ได้สำเร็จส่วนคู่เอกของรายการผมชอบไปที่เจ้าคีรีหลวงช.ห้าพยัคฆ์นะครับ หลักเหลี่ยมดีตอมหนักปอนครึ่ง เรทเปิดมา 5-4 นะเข้าไว้ก่อนนะครับคีรีหลวงช.ห้าพยัคฆ์ฝีมือล้วนจากโคราชครับ ส่วนคู่สุดท้ายของรายการนะครับผมชอบไปที่เจ้านพเดชแดงเขาทราย ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งนะครับ จิตใจสู้ดีซ้อมอยู่ช.ห้าพยัคฆ์มวยของแดงเขาทรายจากสุรินทร์วันนี้น่าติดตามอีกคู่นะครับ ฝากสิ่งดีๆให้แฟนคลับนะครับ มวยลายพักยกครับ SPK 24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่อง การเงินนะครับมั่นคง 100% มีมวยสดๆให้ดูจากขอบเวที ราคาออกตัวได้ทุกยกนะครับ เริ่มต้นที่10 บาท เรานำเอาสิ่งดีๆจากจุดนี้ ไปค้าขายนะครับไปหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวนะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ @PK24 การันตีความมั่นคงนะครับที่เดียวจบครบทุกความมันแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สมาชิกหรือแฟนคลับที่สนใจก็เข้าไปดูเข้าไปศึกษาและสมัครได้เลยนะครับก็กราบขอบพระคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับคุณอุดมศักดิ์ รัตนบรรจงนะครับ คุณเจริญเพชรเมือง คุณธีรพงศ์นะครับที่ เข้ามาคอมเมนต์แสดงข้อคิดเห็น แล้วก็มาทักทาย แนะนำข้อมูลสิ่งที่ดีนะครับคุณดูสิต ราชสุวรรณนะครับจากกทมนะครับแฟนคลับหลายท่าน คุณพี่วุฒิป้อเปี่ยมทรัพย์จากฉะเชิงเทรานะครับช่วงนี้ก็เงียบหายไป คุณไพโรจน์บุญมุนมากนะครับ ที่เข้ามาทักทายกันก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับ ที่ขอให้แฟนคลับจงโชคดีร่ำรวยทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ